ในอาการปรุงแต่งนั้น หรือเรียกว่าความเป็นไปได้นั้นนะ อาการที่มันหมุนแปรปรวนนั้นนะ ถ้าเกิดมันได้แตกตัวออกมาเมื่อไหร่นะ เมื่อมันได้แตกตัวออกมาเนี่ย มันสามารถสร้างลักษณะแห่งอาการหนึ่งในทุกมิติเลย มันสามารถสร้างอาการอย่างใดอย่างหนึ่ง ไปเป็นอนันตมิติเลย มันเป็นของมันอยู่แบบนั้นนะ พระอาจารย์จะพูดตรงนี้ให้ฟังอีกว่า ขณะที่พวกเราไม่ได้อาศัยอะไรอะไรเลย พวกเราจะรู้ทุกสรรพสิ่งเลย ในขณะที่พวกเราไม่อาศัยอะไรอะไรเลย มันจะมีธรรมชาติหนึ่งรู้ทุกสรรพสิ่งเลย แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่พวกเราแค่ขณะเดียวที่พวกเราเพ่งสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรืออาศัยสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แค่ขณะเดียวนะ ทุกอย่างจะสลายหมด เหลือแค่เราอยู่ตรงนั้นแหละ มันจะมีเราอยู่ตรงนั้นทันทีเลย จะมีผู้รู้ จะมีสิ่งถูกรู้อยู่ตรงนั้นทันทีเลย พวกเราลองสรุปธรรมะดูสิ พวกเราจะติดอยู่ในมิติที่ละเอียดที่สุดทันทีเลย นี่คือคำเตือน อย่าสรุปธรรมะเด็ดขาดนะ พวกเราจะเข้าไปติดในมิติที่ละเอียดที่สุดนั้นทันที จำไว้